ปัญหาไฟป่าเป็นภัยที่สำคัญที่ทุกหน่วยงานต้องช่วยกันเฝ้าระวัง และนี่เป็นการลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าและการลักลอบตัดไม้ที่ท้องที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง ได้จับมือกับหลายหน่วยงานในการป้องกันและระวังภัย อันอาจจะเกิดจากไฟป่าและหมอกควัน
การที่ มีส่วนร่วมทั้งภาคเอกชนและก็ทางภาครัฐและก็ท้องถิ่นก็ทำให้ปัญหาเรื่อง ไฟป่าลดน้อยลง จะเห็นได้ว่า คนที่สามารถดับไฟ ได้เร็วที่สุดก็คือราษฎรในพื้นที่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะ มาดำเนินการนะครับ
นโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้ให้ความสำคัญกับบุคลากรต่างๆในพื้นที่ เพราะผู้ที่จะระงับเหตุหรือระวังภัยได้ดี คือคนในพื้นที่ ซึ่งอำเภอด่านช้างเป็นเขตพื้นที่ป่าไม้และพื้นที่อุทยาน มีป่าเขาลำเนาไพร การร่วมลงนามจะสามารถป้องกันไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ให้ลดลงได้ในแล้งนี้
คิดว่าในปี ใหม่หน้านี้นะครับซึ่งเป็นช่วงฤดูแล้งที่จะถึงเนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่ไฟป่าของในเขตพื้นที่อำเภอด่านช้างคงจะลดลงด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับซึ่งอำเภอก็จะพยายามกำชับในเรื่องนี้ในที่ประชุมของนายกบ้านเป็นประจำทุกๆเดือนครับ
ตรงกับแนวคิดของท้องถิ่นที่ได้เล็งเห็นพิษภัยของไฟป่า และพร้อมที่จะเป็นแนวร่วมในการรณรงค์ป้องกันและระวังภัยจากไฟป่า
ว่าเรื่องไฟป่าเนี่ยมันเป็น ภัยอันร้ายของชุมชนของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกเราไม่ช่วยกันคนละไม้ละมือนะช่วยกันรณรงค์นะครับ ช่วยกัน ดูแล้วก็ช่วยกันควบคุมนะครับ ผมคิดว่า ไฟป่าจะไปเผาผลาญสิ่งแวดล้อม และก็ระบบนิเวศหลาย ๆ อย่างของพื้นที่ของเรานะครับ
การลงนามข้อตกลงก็เป็นเพียงหลักการในการที่จะนำไปปฏิบัติ แต่จะสำเร็จผลหรือไม่ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจในการป้องกัน และระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจตุรพรสุขอินถ่ายภาพ ธารินีแพทย์เมืองจันทร์ทีมข่าวระวังภัยรายงาน